ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูขอแต้มเดียวตะลุยแชมเปี้ยนลีก แรชฟอร์ดรอซองเชลซีบุกสู้เพื่อศักดิ์ศรี ผีแดงแมนยูไนเต็ดเข้าใกล้ตัวแชมเปี้ยนลีกใบสุดท้าย ขอเพียงอีก1คะแนนจาก2นัดที่เหลือเท่านั้น มาคัส แรชฟอร์ดหายป่วยประจำการแดนหน้ารับสิงห์บลูเชลซี ที่จบอันดับครึ่งล่างของตารางพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1995 ถึง 1996 ขอสู้เพื่อศักดิ์ศรีในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม 2566 พรีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม 2566 แมนยูไนเต็ดปะทะเชลซี เวลา 2 นาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 สนามโอลด์แทฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ดของกุนซือเอริก เทนฮากคว้าชัยในลีกมา 2 เกมติด ล่าสุดบุกเฉือนบอร์นมัธมา 1-0 เกมนี้ขอแค่เสมอก็การันตีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใบสุดท้ายอย่างเป็นทางการ ความพร้อมเกมนี้เทนฮากไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติม แถมได้รับข่าวดีเมื่อมาคัส แรชฟอร์ดกลับมาลงซ้อมกับทีมแล้ว หลังมีอาการป่วยจนทำให้พลาดนัดที่แล้ว ส่วนแกนหลักขาประจำอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดส กาเซมิโร อันโตนี ลุคชอ คริสเตียน เอริคเซน ราเฟล วาราน และดาบิด เดเคอา พร้อมลงช่วยทีมเหมือนเดิม การจัดทัพจะมาในระบบ 4-2-3-1 ประตูเป็นดาบิด เดเคอา แนวรับมีอารอน วาน บิสซาก้า ราเฟล วาราน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ และลุคชอ คู่กลางกาเซมิโร่คุมเกมร่วมกับคริสเตียน เอริคเซน โดยมีอันโตนี่ บรูโน่ แฟร์นันเดส และมาคัส แรชฟอร์ดประสานงานเกมรุก ส่วนหน้าเป้าเป็นอองโตนี่ มาร์คซิยาล เชลซี ทางฝั่งแฟรงค์ แลมพาร์ดกุนซือเชลซีนำทีมชนะได้แค่นัดเดียวจาก 5 เกมหลังสุดในลีก ล่าสุดบุกพ่ายแมนซิตี้ไป 0-1 แถมยังจบอันดับครึ่งล่างของตารางพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1995 ถึง 1996 สภาพทีมเกมนี้แลมมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายทั้งเบอร์นัวบาเดชิล เบนชิเวล มาร์กูกูเรยา ริชเจม เอ็นโกโลกองเต้ และเมสันเมาส์ที่ชวดทั้งหมด นอกจากนั้นยังต้องรอเช็คความฟิตของมาเตโอ โควาซิชว่าจะรับไฟเขียวให้ลงเล่นเกมนี้หรือไม่ แต่ยังดีที่ไม่มีใครเจ็บเพิ่มมาจากนัดล่าสุด การจัดทัพจะมาในระบบ 3-4-2-1 ให้เกป้า อาริซาบาราก้าเฝ้าเสา 3 เซนเตอร์มีเวสลีย์ โฟฟาน่า เตียโก ซินวา และเทฟโว เชโลบา วิงแบ็คขวาซ้ายใช้เซซ่า อัสปริกตากับลูอิสฮอล แดนกลางมีรูเบน ลอฟตัสชี้คุมเกมร่วมกับเอนโซ เฟร์นันเดส โดยมีคอเนอร์ กาลาเกอร์ปั้นเกมรุกกับราฮิม สเตอร์ลิงอยู่หลังหน้าเป้าอย่างไคฮาเวส รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนยูไนเต็ด 4-2-3-1 ดาบิด เดเคอา อารอน วาน บิสซาก้า ราเฟล วาราน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ลุค ชอว์ กาซิเมโร คริสเตียน เอริคเซน อันโตนี บรูโน่ แฟร์นันเดส มาคัส แรชฟอร์ด อองโตนี่ มาร์ซิยาล เชลซี 3-4-2-1 เกป้า อาริซาบาราก้า เวสลีย์ โฟฟาน่า เตียโก ซินวา เทปโว ชาโลบา เซซ่า อัสเปเกตา รูเบน ลอฟตัสชีก เอนโซ เฟร์นันเดส ลูอิส ฮอล คอเนอร์ กาลาเกอร์ ราฮีม สเตอร์ลิง ไคฮาแวส ผู้ตัดสินสจวต แอดเวล เทนฮากอัปเดตอาการบาดเจ็บแรชฟอร์ดก่อนเกมแมนยูเจอเชลซี มาคัส แรชฟอร์ดคาดว่าจะกลับมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทันเกมพรีเมียร์ลีกที่ต้นสังกัดต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีคืนวันพฤหัสบดีนี้ แรชฟอร์ดพลาด2เกมล่าสุดที่เจอแอสตันวิลล่าและบอร์นมัธจากอาการบาดเจ็บและป่วยตามลำดับแต่เอริก เทนฮากคาดหวังว่าหัวหอกชาวอังกฤษจะฟิตอีกครั้งหลังจะกลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว เมื่อถูกถามว่าแรชฟอร์ดจะฟิตสำหรับเกมเจอเชลซีหรือไม่เทนฮากตอบว่าดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นเขากลับมาซ้อมแล้วเมื่อวานนี้เขาดูฟิตมากแต่เราต้องรอดูผลการฝึกซ้อมในวันนี้ว่าเป็นอย่างไรเราฟื้นตัวอย่างไรจากนั้นเราจะตัดสินใจเลือกอีกที แมนยูไนเต็ดต้องการแค่แต้มเดียวเท่านั้นจาก2เกมที่เหลือซึ่งได้เล่นในบ้านพบเชลซีและฟูแล่มเพื่อคว้าท็อปโฟร์ไปครอง แมนยูมีลุ้นไหมเทนฮากตอบสื่อข่าวผีสนซิลเนมาเอริก เทนฮากกุนซือทีมแมนยูไนเต็ดถูกสื่อสอบถามถึงข่าวสนใจเซ็นสัญญากับเนย์มาร์ตามคาดขณะที่เจ้าตัวให้คำตอบเช่นกันว่าเป็นไปได้ไหม ที่ผีแดงจะได้ตัวดาวเตะทีมชาติบราซิลของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทีม แมนยูไนเต็ดถูกคาดหมายว่ามุ่งมั่นจะเสริมทัพในซัมเมอร์นี้อย่างเต็มพิกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขาได้ชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีเข้ามาเทคโอเวอร์ซึ่งเชื่อกันว่านักธุรกิจจากกาตาร์พร้อมประเคนเงินให้นายใหญ่ดัชจ่ายตลาดแบบไม่ยั้ง กระทั่งล่าสุดผีแดงถูกเลอกิฟลือกับเนย์มาร์โดยสื่อฝรั่งเศสระบุว่าดาวเตะแซมบ้าเริ่มมีอนาคตที่ไม่แน่นอนกับแชมป์ลีกเอิงแล้วโดยปัจจุบันพ่อค้าแข้งวัย 31 ปีเหลือสัญญากับต้นสังกัดจนถึงปี 2025 และเคยถูกทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดทาบทามมาแล้วเมื่อปี 2015 สมัยที่เขายังค้าแข้งกับบาร์เซโลนาก่อนที่เจ้าตัวจะกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก 198 ล้านปอนด์จากการย้ายออกจากคัมป์นูไปหากินในลีกเมืองน้ำหอมเมื่อปี 2017 หลังถูกสื่อสอบถามถึงกระแสข่าวกับเนย์มาร์เทนฮากได้ตอบสั้นๆว่าหากเรามีข่าวเราจะบอกกับพวกคุณ ทั้งนี้โดยปกติเนย์มาร์จะเล่นทางฝั่งซ้ายเป็นหลักอันเป็นตำแหน่งเดียวกับอาเลฮันโด กานาโชและเจดอน ซานโชตลอดจนมาคัส แรชฟอร์ดซึ่งถูกเทนฮากสลับใช้งานในรายของปีกอาร์เจนไตน์เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับสโมสรไปจนถึงปี 2028 ขณะที่ดาวยิงทีมชาติอังกฤษอยู่ในระหว่างเจรจาต่อสัญญาใหม่ เผยวานบิสซาก้าเอาชนะใจเทนฮากเตรียมอยู่แมนยูต่อซีซั่นหน้า ฟอร์มที่น่าประทับใจของอารอนวานบิสซาก้าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้อาจทำให้ฟูลแบ็กชาวอังกฤษยังอยู่ในแผนการทำทีมของเอริก เทนฮากต่อไปแม้ว่ามีข่าวลือเรื่องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ก็ตาม วานบิสซาก้าต้องดิ้นรนสร้างอิมแพคนับตั้งแต่ย้ายจากคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 และอนาคตของเขากับสโมสรกลายเป็นเครื่องหมายคำถามเมื่อเทนฮากเข้ามาคุมทีมในฤดูกาลนี้ ดิโก้ ดาโลเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งแบ็คขวาของกุนซือชาวดัตช์อย่างไรก็ตามตั้งแต่จบฟุตบอลโลกที่กาตาร์วานบิสซาก้าก็เบียดแย่งเป็นตัวจริง วานบิสซาก้าลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 18 นัดเก็บคลีนชีทได้ถึง 10 นัดและคาดว่าจะได้ลงตัวจริงในเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนหน้าเขากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเทนฮากแม้มีข่าวเชื่อมโยงในการย้ายกลับไปคริสตัลพาเลซในซัมเมอร์นี้ก็ตาม อย่างไรก็ตามเทนฮากยังคงกระตือรือร้นที่จะเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งแบ็คขวาอยู่ดีโดยปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับเจอร์มี่ฟิมปงของไบเออร์เลเวอร์เซนซึ่งยิงได้ถึง 9 ประตูฤดูกาลนี้ ลือสนั่นแมนยูเตรียมยื่น 55 ล้านคว้ากองกลางเชลซีเดลิเมลรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอ 55 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเมสันเมาท์กองกลางของเชลซีไปร่วมทีม มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษซึ่งพลาดช่วยทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บตกเป็นเป้าหมายของเอริก เทนฮากในซัมเมอร์นี้ เมาท์เหลือสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกเพียงปีเดียวเท่านั้นและอนาคตของเขาก็มีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นไปอีก แหล่งข่าวจากแมนยูไนเต็ดระบุว่าการพูดคุยเรื่องการคว้าดาวเตะวัย 24 ปีนั้นกำลังจะเริ่มขึ้น แมนยูไนเต็ดต้องการยื่นข้อเสนอเบื้องต้น 55 ล้านปอนด์แต่ยังต่ำกว่าที่เชลซีประเมินไว้สูงถึง 85 ล้านปอนด์ ปีศาจแดงอาจพร้อมเพิ่มข้อเสนอเพราะความมุ่งมั่นของเทนฮากที่ต้องการตัวเมาท์มาร่วมทัพในฤดูกาลหน้า แต่แมนยูไนเต็ดจะต้องแย่งกับอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลที่ต่างให้ความสนใจในตัวแข้งรายนี้เช่นกัน แมนยูเชลซีตาลุกคุนเด้ขึ้นบัญชีย้ายหนีบาร์ซ่า สื่อสเปนกระพือข่าวชูสคุนเด้ปรากหลังทีมชาติฝรั่งเศสได้ขอขึ้นบัญชีย้ายออกจากบาร์เซโลนาแล้วและทีมแชมป์ลาลิก้าก็ตอบตกลงพร้อมปล่อยตัวด้วยโดยคาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี2ทีมหัวแถวพรีเมียร์ลีกมีสิทธิ์กลับมาเดินเครื่องทาบทามอีกครั้ง แมนยูไนเต็ดกับเชลซีเคยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเซนเตอร์แบ็กฝรั่งเศสกับทางเซบีย่ามาก่อนแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จในการเจรจาก่อนที่นักเตะจะมาลงเอยกับบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และแม้คุนเด้จะได้ลงสนามไม่ใช่น้อยให้กับทีมของชาบี้เอร์นันเดสโดยลงไปทั้งสิ้น 38 นัดและมีส่วนร่วมกับแชมป์ลาลิก้าเต็มที่แต่ปรากฏว่าตำแหน่งที่ได้เล่นกลับเป็นจุดที่ไม่ถนัดนักอย่างแบ็คขวาหรือกระทั่งถูกยัดลงแดนกลางก็เคยมาแล้ว เลเลโวสื่อแดนกระทิงดูระบุว่าจุดนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ดาวเตะวัย 24 ปีไม่มีความสุขนักกับชีวิตค้าแข้งในคัมป์นูและได้แจ้งขอขึ้นบัญชีย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์แล้ว ประเด็นคือบาร์ซ่าก็ตอบรับคำร้องด้วยดี เปิดไฟเขียวพร้อมพิจารณาทุกข้อเสนอ เมื่อสโมสรไม่มีนโยบายเก็บนักเตะที่ไม่ต้องการอยู่กับทีมเอาไว้ต่อ และยังต้องการเงินเพื่อสร้างสมดุลการคลังด้วยเช่นกัน คาดกันว่าแมนเต็ดกับเชลซีจะกลับไปยื่นข้อเสนอทาบทามคุนเด้อีกครั้ง และทางบาร์ซ่าก็จะไม่ขายแพงกว่าที่ซื้อมา 50 ล้านยูโรเท่าไหร่นัก แมนยูพร้อมเปิดศึกอาร์เซนอลแย่งปีกเลเวอร์คูเซนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเปิดศึกนอกสนามกับทั้งอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อแย่งคว้าตัวมุซาเดียบี้ปีกตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ระเบิดฟอร์มโดดเด่นเป็นสง่าในช่วงซีซั่นล่าสุดนี้ อดีตเด็กปั้นปารีสแซงต์แชร์กแมงย้ายมายังไบอารีนาเมื่อปี 2019 และเป็นตัวหลักทันทีนับตั้งแต่นั้น พร้อมกับโชว์ฟอร์มได้ดีเยี่ยมในตลอด 2 ปีหลัง ซีซั่นที่แล้วยิงได้ 17 ประตู ส่วนซีซั่นนี้กดไปแล้ว 14 ลูก พร้อมทำอีก 11 แอสซิสต์แม้จะเป็นคีย์แมนของชาบี้อลอนโซแต่เลเวอร์เซนก็ยินดีปล่อยขายถ้าได้ราคาน่าพอใจ โดยพวกเขาคาดหวังค่าตัวประมาณ 70-80 ล้านยูโร ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงปีกฝรั่งเศสวัย 23 ปีเข้ากับทั้งแมนเต็ดอาร์เซนอลและนิวคาสเซิล ฟอร์เรียนแพทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวสกายดอยช์ลันเผยความคืบหน้าประเด็นนี้ว่าเดียบี้กำลังเป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิลแต่ก็เป็นที่เข้าใจว่ายังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเป็นจริงเป็นจังในเดือนหลังๆมานี้ แมนยูไนเต็ดก็กำลังจับตาสถานการณ์อยู่สามารถยืนยันได้ในเรื่องนี้ซึ่งการจะมีลำดับถัดไปหรือไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เรื่องเจ้าของสโมสร ราคาที่ไบเออร์ตั้งไว้อยู่ที่ราว 70-80 ล้านยูโรโดยสัญญาที่ยังเหลือยาวถึงปี 2025 และยังเป็นนักเตะคนสำคัญของชาบี้อลอนโซด้วย สู้แมนซิตี้ไหมเนวิลวิเคราะห์ถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าของแมนยูแกรี่เนวิลอดีตกองหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับณตอนนี้ยังไม่มีความมั่นใจแม้แต่น้อยว่าปีศาจแดงของเอริก เทน ฮากจะพร้อมเบียดลุ้นแชมป์อย่างจริงจังกับแมนซิตี้หรืออาร์เซนอลในฤดูกาลหน้าโดยเหตุผลเรื่องการเปลี่ยนเจ้าของสโมสรที่ล่าช้าจนยังไม่ได้ข้อสรุปในตอนนี้ แม้จะต้องการอีกแค่1แต้มจากคิวที่เหลือ2ภาพสุดท้ายไปจนถึงมีแชมป์คาราบาวคัพติดมือพร้อมกับเข้าชิง FA คัพแล้วแต่รอยตำหนิของแมนเต็ดชุดปัจจุบันก็มีอยู่ในหลายจุด เนวิลผู้พี่มองว่านอกจากปัจจัยเรื่องฟอร์มการเล่นหรือในสนามแล้วยังมีเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายเจ้าของสโมสรที่ยังคงไม่ได้ข้อสรุปจนถึงตอนนี้และอาจส่งผลถึงการขยับตัวในตลาดซัมเมอร์ เหตุผลของการที่ผมยังไม่เลือกแมนเต็ดว่ามีลุ้นแชมป์ในตอนนี้เพราะว่ามันจะเป็นความโกลาหลครั้งใหญ่ในแมนเชสเตอร์สำหรับช่วง 4-6 สัปดาห์ถัดจากนี้ แน่นอนว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งครอบครัวเกลเซอร์จะตัดสินใจในบางอย่างถึงจุดหนึ่งก็คงจะมีเจ้าของสโมสรรายใหม่เข้ามาแต่มันต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง การคิดว่าพวกเขาจะเป็นผู้ท้าชิงเต็มตัวในซีซั่นหน้าซีซั่นแรกที่เปลี่ยนเจ้าของสโมสรมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ผมมองว่ามันจะเกิดเรื่องน่าปวดหัวขึ้นไม่น้อยในแง่ของบุคลากรและต่างๆหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ